เป็นคนดี มีคุณธรรม จริยธรรม มีความรู้ความสามารถ ตามมาตรฐานวิชาชีพ วิทยาลัยอาชีวศึกษา นครราชสีมา สถานศึกษาดีเด่น แห่งแรกของกรมอาชีวศึกษา เป็นสถานศึกษาโล่รางวัลพระราชทาน ปัจจุบันมีการจัดการเรียนการสอนในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง และระดับปริญญาตรีใน 13 สาขาวิชา
แผนกวิชาคหกรรมศาสตร์ แผนกวิชาอาหารและโภชนาการ แผนกวิชาแฟชั่นและเครื่องแต่งกาย แผนกวิชาการโรงแรม แผนกวิชาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัล แผนกวิชาศิลปกรรม แผนกวิชาการจัดการงานบริการสถานพยาบาล แผนกวิชาการตลาดและแผนกวิชาการจัดการธุรกิจค้าปลีก แผนกวิชาการบัญชี แผนกวิชาสามัญ แผนกวิชาการจัดการ แผนกวิชาภาษาต่างประเทศ แผนกวิชาการจัดการโลจิสติกส์และซัพพลายเชน
วิทยาลัยมีความมุ่งมั่นและพร้อมที่จะพัฒนาการจัดการอาชีวศึกษา
เพื่อสร้างความแข็งแกร่งให้กับเศรษฐกิจสร้างสรรค์ของไทย นำผู้เรียนอาชีวศึกษาสู่อาชีพที่มั่นคง และเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศต่อไป